มา ถึงงานแข่งกันเลยทุกคน โอ้โหต่อรถโคตรไกลไกลจัด ตายห่าแล้วดูจากทรงแล้วนะถ้าจะไปจอดต่อตูดเขานะครับแล้วมันก็ต้องจอดด้วยเพราะว่าเราเข้ามาแล้วนะ เมื่อกี้พลาดน่าจะจอดข้างหน้านะ โห นะฮะน่าจะมีโลฝ่าครับโลฝ่าแน่นอน <laughs> ตายห่าแล้วไปเจอกันแมตช์ร้าน ครับผมครั้งนี้มาเป็นงานแข่งปลาช่อนนี่ครับ แมตช์ร้านนะแมตช์ เงินรางวัลรวม หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับของนภนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับตั้งแต่เคยมีการจัดเหยื่อปลอมมานะแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ก็เงินรางวัลเยอะที่สุดเงินรางวัลรวมไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ แต่ก็ นะคนเยอะคนประมาณสัก สามร้อยสี่สิบเก้าท่านนะครับคนนักกีฬาที่มาแข่งขันนะเพราะฉะนั้นแมตช์แบบนี้สามร้อยกว่าคนเนี่ยไม่เคยมีที่ไหนจัดมาก่อนนะเพราะฉะนั้นโอกาสแห้วมีสูงมาก มาดูกันว่าจะเอาตัวรอดยังไงนะครับวันนี้นะ โหสามร้อยสี่สิบเก้า โอกาสแห้วเยอะมากครับ โอเคไปเดี๋ยวไปลงทะเบียนกันครับนู้น นี่จอดรถโคตรไกลเลยนะครับ เดินมายิ่งทั้งหลังยิ่งไกลมากกว่าเดิมอีกนะเนี่ยเดินตก โลกว่าๆแน่นอนครับ ลงทะเบียน <laughs> ปวดตับเลยแถมกลับต้องกลับพร้อมกันด้วยนะเพราะว่าพื้นที่ไม่มีครับ กลับต้องกลับพร้อมกันครับกลับพร้อมกับคนรับรางวัลนะแต่อาจจะเป็นเราหรือเปล่าแต่ไปดูกัน โอเคครับผมไปกองอำนวยการกัน
รถทะเบียนสี่กไก่รอจุฬานะครับรถเก๋งใครครับจอดอยู่หัวมุม สองหกห้าเก้านะครับ
อันนี้ยี่สิบห้าพี่ เอ่อมาคุยเรื่องกฎกติกาในวันนี้นะครับ วันนี้ก็กฎกติกาคือเราจะเล่นปลาใกล้เคียงนะ ปลาใกล้เคียงก็คือใกล้เคียง สี่สิบ เซนใกล้เคียง ห้าสิบ เซนใกล้เคียง หกสิบ เซนครับ แบ่งเงินรางวัลเป็นแสนหกหัวนะ เช้าสามหัว บ่ายสามหัวครับ ก็คือเช้าแจกสามแสน บ่ายแจกอีกสามแสนนะรางวัลที่หนึ่งนะครับ ส่วนรางวัลอื่นก็จะรองลงมานะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ารางวัลมันมีเท่าไหร่บ้างนะครับ เยอะมาก งานนี้รางวัลเยอะมากๆครับ เราจะเล่นปลาใกล้เคียง ใกล้เคียง สี่สิบ ใกล้เคียง ห้าสิบ ใกล้เคียง หกสิบ ครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นใกล้เคียง หกสิบ นะ คิดว่า แต่ยากกว่านั้นคือรอดแห้วให้ได้ครับ โอเค ไป เดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานกันนะ let's go ได้ที่แล้วนะ โอ้โห เดินขยับหาที่นะครับ นักกีฬา สามร้อยห้าสิบ ท่านนะ เพิ่มอีกคนหนึ่งครับ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า จะรอดตอนไหน โอเคครับผม ก็ หลวมๆนะ ไม่ได้แน่นทุกที่นะครับ แน่นเป็นบางจุดนะ ไป เดี๋ยวเราติดตามชมดูครับ
ต่อไปนะครับไม่มีอะไรแล้วก็ เตรียมตัว นะครับ ผมจะนับถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปด ตีเลยครับ
มา ลุยครับผม อืม เอาเวแล้วตอนนี้ เชือก เชือก โอ้โห เฮ้ย เชือก เชือกว่ะ เชือก เชือกคล่อมอยู่ข้างหน้านะครับนะ มันมีเชือกอยู่เส้นนึงข้างหน้านะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้
นะครับ คณะกรรมการกำลัง ช่วยกันเร่งมือนะครับ นายยุ้ยครับถ่ายรูปให้ตรงๆนะครับไม่ต้องถ่ายนอนนะครับ
โทษนะ
ไม่ตะแคงดูนะครับ
ผมอยู่ไง ครับ
พี่นัทครับเสียใจด้วยนะผมไม่ได้เล่นปลายาวนะครับหกสิบเอ็ดเซนนะฮะ
โทษนะครับโทษนะครับนะ
เกินไปนิดหนึ่งนะฮะ
โอ้ยห่ามเอ้ยกอจะขึ้นอยู่แล้วจะขึ้นอยู่แล้วจะตามมากัดไฟไปเลย <laughs> เออเม็ดท่วมเลย ไม่ได้วัดนึกว่าติดหญ้า อืมจิบแล้ว อยู่ใกล้หลายตัวเลยอ่ะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับสำหรับปลาคันเบ็ดนะฮะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
งัดงัดงัดหนึ่งนาทีสุดท้ายงัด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 เอางัดเอางัดเอางัด งัดงัดมาเร็ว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 ขึ้นเลยทีเดียวโอเคไปเลย มีปลาตัวบาดอยู่ไหน อะไร เจ้าคันเบ็ด
มาครับผม
เอาแล้วนะครับเวลาที่ผมหมดแล้วนะครับแต่เราจะมาลุ้นกันนะครับ
โอ้ยเกือบหลุด หรือว่างัดไม่สนใจเลยเลยอะ
ตัวสุดท้ายนะครับ
กดเลยครับ
ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะครับ คณะกรรมการนะครับ ส่งไลน์เข้ามา ได้เลยนะ
ห้าสิบนะ ห้าสิบ
ผู้โชคดีนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ
มาแล้วครับ
หมายเลข
ตัวเลขนะ โอ้โหกว่าจะรอด เอาเรื่อง
หนึ่ง สองแปดนะครับ
นะครับเข้าแถวอยู่นะ
ความยาวห้าสิบสองเซนนะครับ
เข้าแถวอยู่ครับ
คุณได้คันเบ็ดนะครับโบนเอ็กซ์พิดิชั่นนะฮะพร้อมเหยื่อนะครับ
แถวยาวมาก ยอด
เออได้ ได้เวลาไหม
ปลดเลยปลดเลย
อ่าไม่เป็นไรปล่อยเลยพี่ เท่าไหร่เนี่ยสองหกสองหกครับ ฮะ อ่าอ่า
สี่สิบแปด เกิดมาทำไมเกิดมากักสี่สิบแปดไปห้าสิบก็ไม่ได้ สี่สิบเจ็ดด้วย โอ้น่าสงสาร
ครับ
ที่มีกัด
ตรงหน้าผมนะครับซุ้มกรรมการที่สาม
วัดไม่ทันครับ ตึ๊กเดียวนะ มีจิตตรงนี้ แต่ต้องมีการเราแน่นอน ที่ไม่ท่วมเลยนะมันตึกเดียวครับ ตึกเดียวตึกตึกเดียว ไม่ท่วมนะ ไม่ท่วมนะ สับไม่ทันนะ สองทีแล้วสองทีแล้วพอลงเอาเลยนะ ไม่ท่วมเลย ใช่แน่นอนนะ เรียบร้อยหมดเวลาพักเช้านะครับ สามแสนแรกเราก็ไม่ติดกับเขานะ <laughs> เรียบร้อยครับผม ช่วงเช้า รอติดตามช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายอีกรอบนึงนะ อ่าเรียบร้อยครับช่วงเช้านะ ก็ ไม่ติดรางวัลอะไรตอนเช้าได้แต้มเดียวนะครับ ช่วงเช้าวัดหลุดไปหลายทีเลย วัดหลุดไปโอ้ หลายตัวครับที่วัดหลุดไปนะ แล้วก็ตามหาตัวสองไม่เจอ <laughs> โอเคเดี๋ยว พักเที่ยงเดี๋ยวก็กินข้าวกันแล้วก็รอสู้สามแสนช่วงบ่ายต่อครับสามแสนแรกไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคครับผม กี่แต้มครับ ไม่ต่างกันโอเคครับเดี๋ยวรอชมช่วงบ่ายต่อนะครับ เริ่มการแข่งขันช่วงบ่ายนะ
ปลาที่เป็นคันเบ็ดโบนนะฮะชั่วโมงนี้นะครับ สามชั่วโมงนะครับเราจะใช้เป็นเลขคี่นะครับ
โอ้ ปลานิล
เราจะใช้เป็นเลขคี่นะครับชั่วโมงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ รางวัล นะครับ สำหรับ ท่านที่ ได้คันโบนนะครับไปในชั่วโมงบ่ายนะครับ ชั่วโมงที่สอง หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับปลาความยาวสามสิบเซนนะครับ หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับปลาความยาวสามสิบเซน และ
โอเลนตะ โอเลนตะ อุ้ยโอ้โห ขาดใช่ อะไรวะตกใจด้วยซะเต็มที่เลย
เหลือเวลาคันเบ็ดนะครับอีก
อือ
สิบ นาทีนะครับอีกสิบนาที
ผ่านหมดเลยกูตัวนี้
สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยนะคนนั้นงัดใหญ่เลย
ศูนย์นะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับปลาที่
โอ้โห
ไม่ขึ้นจากน้ำนะครับถือว่าจบการแข่งขันนะครับ
ไอโมแข่งขันไม่เท่าไหร่หรอก
ตอนนี้นะครับปลามารอวัดนะครับรอได้เลยนะครับ
<laughs> ต้องรอคนรับรางวัลก่อนจะได้ออกได้เลยรถอ่ะ
มาลุ้นกันเอานะฮะ
โอ้โห
มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย
จะได้กลับตอนไหนไปเนี่ย อ่าเรียบร้อยครับผม มาจบทริปเป็นที่เรียบร้อยครับ เพิ่งเดินมาถึงรถนะแล้วก็จัดการเก็บอุปกรณ์เก็บอะไร เรียบร้อยแล้วก็เรามาปิดคลิปกัน สรุปวันนี้ผมก็ได้แต้มเดียวนะได้แค่แต้มเดียวได้แค่รอดครับ แล้วก็วัดหลุดไปหลายตัวเลยวัดขาดไปตัวนะเหยื่อเสียเหยื่อไปด้วยโอเลนตาครับไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะโอเลนตานะ ตัวแล้วน่าจะห้าหกร้อยครับเรียบร้อยเสียค่าคันเพิ่มอีกผม <laughs> โคตรเซ็งเลยนะ วันนี้โดยรวมก็ปลาก็ขึ้นพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับเยอะไม่ถึงกับว้าวแต่ก็ขึ้นอยู่มีคนแห้วบ้างอะไรบ้างก็ปกติของแมตช์แข่งทั่วไปครับ แล้วแมตช์นี้มันจำนวนคนมันเยอะด้วยนะจำนวนคนมันตั้งสามร้อยห้าสิบคนครับ มันก็เป็นปกติแหละปกติของแมตช์แข่งก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็มือเปล่าไป น่าจะติดรางวัลในเขามั้งนะเสียดาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนานๆนะครับที่รับชมนะขอบคุณที่ติดตามนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ